信じてね私を今君にあげるよ。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับ คลิปนี้นะฮะรีวิวไปเรื่อยจะมารีวิวงาน POPUP Parade กันนะฮะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยไม่ใช่จาก Love Live แล้วนะฮะแต่ว่าจะเป็นซีรีส์ใหม่นั่นเองนะฮะ ก็เป็นตัวละครที่มาจากซีรีส์ To Love Ru Darkness นั่นเองนะฮะก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครของยูกิมิคังนั่นเองนะฮะน้องสาวสุดน่ารักของยูกิริโตะพระเอกของเรื่องนั่นเองนะฮะ ก็ตัวมิคังเนี่ยก็เป็นตัวแรกเลยนะในไลน์ POPUP Parade ของซีรีส์ To Love Ru นะฮะเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีมาเพิ่มอีกแปดตัวด้วยกันรวมเป็นเก้าตัวนะในเซตนี้ด้วยกันนะฮะแต่ว่าวันนี้นะฮะคลิปนี้เรามาดูน้องมิคังกันก่อนว่าว่าตัวนี้เนี่ยจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะฮะโอเคแต่ว่าก่อนอื่นนะฮะเรามาชมเอ่อรอบๆกล่องกันก่อนดีกว่านะฮะสำหรับกล่องนี้นะฮะก็จะในธีมของสีส้มนะฮะ เป็นเอ่อมิคังที่กำลังใส่ชุดว่ายน้ำอยู่นะเป็นชุดว่ายน้ำของโรงเรียนนั่นเองนะฮะนี่ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะเป็นกล่องพลาสติกใสๆแบบนี้มองเห็นด้านในแบบชัดเจนเลยนะฮะ ด้านล่างก็จะมีเขียนไว้ว่า POPUP Parade ตรงนี้ก็จะมีชื่อตัวละครนะฮะมิคังยูกินะฮะแล้วก็โลโก้ของซีรีส์นะฮะ To Love Ru Darkness นั่นเองนะฮะด้านข้างฝั่งนี้ก็จะเป็นโลโก้ POPUP Parade นะฮะนี่แล้วก็เห็นมุมมองด้านข้างแบบนี้ด้วยนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นลวดลายแบบนี้เลยนะฮะนี่เป็นลวดลายประมาณนี้นะฮะด้านข้างฝั่งนี้ก็เป็นกล่องใสๆนะฮะด้านล่างก็มีเขียนไว้ว่า Max Factory นะฮะด้านใต้ก็ไม่มีอะไรนะขาวโพลนเลยนะฮะด้านบนก็เป็นกล่องใสๆนะ โอเคเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่านะฮะว่าน้องมิคังเนี่ยจะสวยสดงดงามก็เซ็กซี่ขนาดไหนนะฮะ จะเหมือนภาพโปรโมทภาพโฆษณาของเขาหรือเปล่านะฮะ ชึบอ่าแกะเรียบร้อยแล้วนะฮะมา มาดูกัน อะชึบนะแล้วเราก็ดึงเขาออกมาเลยนะนี่อ่ากล่องนี้เราก็เก็บไปนะสำหรับตัวแพ็กเกจด้านในนะฮะมันก็จะเป็นบล็อกพลาสติกห่อหุ้มมาแบบนี้เลยนะฮะนี่เห็นไหมนะเป็นบล็อกพลาสติกใสๆแบบนี้เลยนะฮะห่อหุ้มตัว figure มานะฮะแล้วเราก็ต้องแกะสกอตเทปอีกหนึ่งรอบนะฮะมันจะมีสกอตเทปติดเอ่อตัวบล็อกอยู่นะฮะแล้วก็แกะไปนะ เอ่อฝั่งนี้อีกอันหนึ่งนะฮะแล้วก็ฝั่งนี้อีก อันหนึ่งนะฮะโอเคมาฮะเราแกะออกมากัน อ่ะ ชึบโอ้โหแน่นแน่นอันนี้แน่นแน่นเลย อ่ะชึบเอ้ยแน่นเว้ย อ่ะชึบโอ้โหอย่างแน่นเลย <laughs> ชึบอ้าวโหกว่าจะแกะได้แน่นมากนะ โอเคพอแกะออกมาแล้วก็จะมีของทั้งหมดสองชิ้นนะฮะเป็นฐานแล้วก็ตัว figure นั่นเองเดี๋ยวผมขอแกะถุงพลาสติกพวกนี้ออกก่อนก็แล้วกันนะฮะ โอเคฮะแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะด้านในก็จะมีทั้งหมดสองชิ้นด้วยกันชิ้นแรกนะฮะก็จะเป็นฐานนะฮะเป็นฐานรูปทรงหกเหลี่ยมนะฮะรู้สึกว่างาน pop-up เนี่ยฐานเขาจะเป็นทรงหกเหลี่ยมทุกตัวเลยนะเท่าที่เห็นมานะไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรื่องไหนก็ตามนะฐานจะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะฮะแต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยสีก็จะแตกต่างกันออกไปนะฮะแต่ว่ามิคังตรงนี้เนี่ยฐานเป็นสีส้มนะฮะก็สีเดียวกับธีมบนกล่องเลยนะฮะแล้วก็เป็นเอ่อ part ใสๆนะมองทะลุได้นะแต่ว่าเออไม่ถึงกับใสเจ๋วอะไรนะเป็นขุ่นๆมัวๆอย่างนี้เลยนะฮะเป็นรูปทรงหกเหลี่ยมสีส้มมีรูสำหรับเสียบเอ่อเท้าของเขาอยู่สามรูตรงนี้นะฮะเล็กกลางใหญ่นะฮะไม่ใช่สินี่ต้องใหญ่ใหญ่กลางเล็กสิเออชี้อันนี้บอกอันนี้เป็นเล็กซะงั้นทั้งที่อันนี้มันเล็กกว่ามึนๆนะฮะเพิ่งจะตื่นนะฮะ โอเคสำหรับตัวฐานก็มีประมาณนี้นะไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะแล้วก็ตัว figure นะฮะนี่น้องมิคังของเรานะฮะนี่เป็นไง สวยไหมโครงหน้าเบ้าหน้าเหมือนกับตัวละครในอนิเมะไหม <laughs> ผมรู้สึกหน้ามันทู่ๆไปหน่อยนะ มีใครคิดเหมือนกันไหมว่าหน้ามันดูทู่ๆไปอ่ะหมายถึงไอ้ตรงบริเวณคางเนี่ยบริเวณคางของเขาเนี่ยมันดูทู่ไปหน่อยอ่ะมันน่าจะแบบยื่นลงมากว่านี้นิดนึงอ่ะเอออันนี้หน้ามันดูสั้นๆไปอ่ะสั้นๆทู่ๆแปลกๆไปหน่อยนะฮะแต่ก็ไม่ได้อะไรมากนะแค่รู้สึกมันทู่ๆหน้าสั้นๆทู่ๆไปนิดนึงอ่ะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะแค่นี้ก็สวยแล้วนะฮะนี่ก็เป็นชุดเอ่อว่ายน้ำของโรงเรียนนะฮะนี่เป็นไงนะ เออสวยงามนะฮะ โอเคนี่เรียวขาของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะนี่โหขาวจั๊วะเลยนะฮะนี่หมุนให้ดูรอบๆนะฮะ ขาเรียวยาวนะฮะเรียวยาวขาวเลยนะฮะนะผมก็ทำมาได้ดีนะพวกเส้นผมอะไรต่างๆนะฮะก็มีการแบบผมหยิกๆงอๆนะฮะหักขวาหักซ้ายนะฮะก็ detail รายละเอียดก็ถือว่าดีเลยนะฮะที่เส้นผมนะฮะสวยงามมากนะโอเคฮะมาประกอบใส่ฐานกันดีกว่านะฮะนี่ที่เท้าของเขาก็จะมีเอ่ออยู่สามจุดให้เสียบลงไปนะฮะแล้วก็เสียบลงไปที่ฐานเลยนะฮะก็หารูให้มันตรงนะฮะอย่างที่บอกไปมันจะมีรูเล็กกลางใหญ่นะฮะแล้วก็เสียบลงไปให้มันตรงล็อกของเขานะนี่พอเสียบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะนี่ นะนี่โซสีฐานนี่คือกลมกลืนกับเอ่อพื้นมากเลยนะฮะ <laughs> กลมกลืนกับสีพื้นมากเลยโอเคฮะถ้าเกิดสังเกตเนี่ยที่ผมของเขากับที่ชุดของเขาเนี่ยมันจะมีการไล่เฉดสีอยู่ด้วยนะฮะเริ่มจากที่เส้นผมก่อนเลยนะเส้นผมเนี่ยมันจะมีโทนสีที่แบบเป็นสีน้ำตาลอ่อนแล้วก็สีน้ำตาลเข้มนะฮะสลับกันไปในแต่ละส่วนนะของเส้นผมนะฮะนี่มันจะมีการไล่เฉดสีการลง detail สีที่แบบแตกต่างกันไปเป็นหย่อมๆนะฮะบางจุดก็เป็นน้ำตาลเข้มบางจุดก็เป็นน้ำตาลอ่อนนะฮะก็สวยงามดีนะฮะ ส่วนที่ชุดของเขาเนี่ยก็มีการไล่เฉดสีอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เด่นชัดอะไรมากมายนะแต่ถ้าเกิดดูดีๆเนี่ยดูในกล้องก็น่าจะเห็นอยู่นะฮะ เนี่ยเห็นไหมบางจุดเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินแบบน้ำเงินเข้มแบบดำๆเลยเห็นไหมเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้ที่ผมชี้เนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นน้ำเงินแบบทึบๆดำๆเลยเห็นปะแต่ว่าบางจุดอย่างเช่นตรงนี้นะฮะหรือว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นน้ำเงินที่แบบจางลงมาหน่อยจะเป็นน้ำเงินอ่อนๆนะฮะแต่ว่าบางจุดเนี่ยคือน้ำเงินน้ำเงินเข้มดำเลยนะฮะเห็นไหมนี่เดี๋ยวหมุนให้ดูนะฮะนี่เห็นไหม มันจะมีบางจุดที่เป็นน้ำเงินอ่อนๆบางจุดที่เป็นน้ำเงินแบบเข้มๆดำๆนะฮะเห็นไหมนะฮะ นี่มีการไล่เฉดสีอยู่ด้วยนิดนึงนะฮะแล้วก็ที่ตัวชุดเนี่ยอย่างที่บอกไปนะฮะมันจะมีความมันๆเงาๆอยู่นิดนึงนะฮะเงาเงาเลื่อมๆนะฮะนะให้ดูด้านหลังนะฮะด้านหลังก็ไม่ได้มีอะไรมากนะก็มีเส้นผมนะฮะแล้วก็มือไขว้อยู่นะฮะบางคนอาจจะคิดนะว่าเอ๊ะทำไมตัวนี้มันรู้สึกตัวเล็กๆจังถ้าเกิดเทียบกับ Love Live ที่ผมเคยเอ่อรีวิวไปนะฮะ คือสเกลเนี่ยก็น่าจะเท่ากันแหละนะฮะแต่ว่าที่มันดูตัวเล็กกว่าเนี่ยเพราะว่า Love Live เนี่ยมันมีชุดไงเออมันมีชุดมันมีกระโปรงที่แบบบานออกมาใช่ไหมมันเลยดูแบบตัวใหญ่ๆดูมีพ็อปมีอะไรเยอะกว่าแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นตัวแบบเรียวๆเพียวๆเลยนะฮะชุดก็มีอยู่แค่นี้นะฮะผมไม่ได้มีชุดไม่ได้มีพ็อปเพิบอะไรอลังการมากมายนะฮะมันก็เลยดูตัวเล็กนั่นเองนะฮะคือชุดเขาก็มีอยู่แค่นี้นะชุดแนบเนื้อสนิทตัวเลยเนี่ยนะฮะเป็นชุดว่ายน้ำเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วสเกลมันก็น่าจะเท่ากันนั่นแหละนะแต่แค่มิคังมันไม่ได้มีชุดมีเสื้อผ้าอะไรหวือหวาไงมันก็เลยดูแบบตัวเล็กๆกว่านั่นเองนะฮะโอเคฮะเรามาพูดถึงเรื่องตำหนิกันดีกว่านะฮะจากที่ผมหมุนหมุนดูจับจับดูเนี่ยตำหนิแทบไม่มีเลยนะฮะ มีอยู่จุดเดียวแค่นั้นเองก็คือบริเวณขาตรงนี้นะฮะเป็นบริเวณชุดของเขานั่นแหละนะมันจะมีจุดสีขาวอยู่หนึ่งจุดที่ไปเปื้อนบนชุดชุดว่ายน้ำของเขานะฮะเป็นจุดสีขาวที่เป็นสีผิวเนื้อของเขาเนี่ยแหละนะฮะคือไปเปื้อนบนบนชุดของเขาจุดเดียวเองนะฮะนอกนั้นไม่มีเลยนะเออตำหนิมีแค่จุดเดียวเองเก็บงานได้ดีมากนะสำหรับตัวนี้เออใช่ขอย้อนกลับไปเรื่องของการลงสีหน่อยนะฮะ ที่ผิวของเขาเนี่ยนะผิวที่เป็นผิวเนื้อหนังของเขาเนี่ยพวกแขนขาอะไรต่างๆของเขาเนี่ย ในกล้องเนี่ยไม่รู้จะสังเกตเห็นความแตกต่างไหมนะแต่ว่าถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันเห็นความแตกต่างอยู่ก็คือ บนส่วนที่เป็นแข้งขาแขนของเขาเนี่ยบางจุดเนี่ยมันจะมีความอมชมพูนะฮะมันจะมีความแบบอมชมพูนิดๆอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยตรงนี้จะชัดหน่อยหนึ่งนะตรงเข่าเนี่ยเห็นไหมในกล้องน่าจะเห็นแบบความแตกต่างอยู่บ้างนะฮะตรงเข่าเนี่ยมันจะมีความแบบอมชมพูนิดๆนะฮะนี่ตรงมือนี่ก็จะเห็นชัดเลยนะพวกตรงนิ้วตรงเล็บเนี่ยมันจะมีความแบบอมชมพูนิดๆนะฮะไม่ได้มากมายอะไรนะฮะก็ดูแล้วก็สวยดีนะฮะก็เป็นแบบสีเนื้อคนนะนะโอเคก็มีประมาณนี้นะฮะสำหรับตัว POPUP Parade ของยูกิมิคังนะฮะ โอเคฮะสำหรับตัวนี้นะฮะถ้าเกิดต้องให้คะแนนนะฮะผมขอให้ไปแบบเต็มๆเลยก็แล้วกันนะฮะนั่นก็คือสิบเต็มสิบคะแนนนั่นเองนะฮะเหตุผลที่ให้แบบเต็มเลยก็คือตัวนี้มันสวยงามมากนะฮะสวยมากจริงๆนะแล้วก็การเก็บงานรายละเอียดต่างๆเนี่ยการลงส่งลงสีอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะฮะตำหนิเนี่ยแทบไม่มีเลยนะก็คือจะมีแค่จุดเดียวก็คือจุดสีขาวบนชุดของเขาอย่างที่บอกไปนะฮะก็คือ บริเวณตรงนี้นั่นเองนะฮะแต่ว่ามันเป็นจุดที่แบบเล็กแบบเล็กมากๆนะฮะเล็กจนไม่รู้จะบอกว่าเล็กยังไงแล้วนะฮะคือถ้ามองไกลๆเนี่ยแทบไม่เห็นเลยนะฮะเป็นจุดที่แบบเล็กมากนะฮะก็คือสามารถมองข้ามมองผ่านไปได้เลยนะฮะก็เลยไม่ได้หักคะแนนตรงตำหนิตรงนั้นไปนะฮะก็เอาไปแบบเต็มๆเลยก็แล้วกันนะฮะสิบเต็มสิบคะแนนนั่นเองนะฮะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะชอบไม่ชอบไงก็คอมเมนต์มาติชมกันได้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ